วันนี้มาเกี่ยวหญ้าในสวนตอนเช้า วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 12 เพื่อนวันตอนเช้าของวันที่ 12 กรกฎาคม วันนี้ฟ้าครึ้มมาก แดดไม่ออกเลยวันนี้ ฝนตกลงมา พรำๆเนาะ มีคนมานั่ง มีคนมานั่งให้กำลังใจด้วยวันนี้ไม่ใช่เกี่ยวคนเดียวเนาะวันนี้ นี่ คนมานอนเปล หรือมาช่วยเกี่ยวนี่ <laughs> คนเกี่ยวคนหนึ่งคน นอนเปลหนึ่งคนเนาะนี่ <laughs> โอ้ ทางนู้นยังไม่เสร็จ <laughs> เกี่ยวหญ้าคนเดียว วันนี้เกี่ยวหญ้าในสวนอีกแล้วเพื่อนเกี่ยวหญ้าช่วงหน้าฝนเนาะ หน้าฝนก็หาหญ้าในทุ่งนายังไม่ได้ตอนนี้หญ้ายังไม่ยาว โอ้ทำไมมีเคียวเกี่ยวหญ้าสองอันนี่ <laughs> ทำไมเอามาตั้งสองอันแต่ทำไมคนเกี่ยวคนเดียว <laughs> อีกหนึ่งคนไม่ยอมเกี่ยวบ่ วางเกี่ยวไว้ตรงนู้น เร็วลุกขึ้นเร็ว <laughs> ลุกขึ้นนู่นเกี่ยวหญ้าอยู่ตรงล่าง <laughs> ชมวิวในสวนรอบๆด้วยวันนี้ วิวสวยมากในสวนเนาะ สีเขียวไปหมดเลยในสวนฝนตกลงมาเนาะต้นไม้เขียวมากเลยเพื่อน
มากคือแต่ใครที่เอาขาย
แต่ใครก็ไม่ได้เอาขายไม่ได้ตัดไปขายนู่นเต็มอยู่ทางนู้น <laughs>
ตกดัง
เปียกไหมนี่เกี่ยวทั้งเปียกเลยเนาะวันนี้ รอให้แห้งไม่ได้เพราะว่าแดดไม่ยอมออกสักทีเนาะถ้ารอให้แดดออกสงสัยไม่ได้เกี่ยวเนาะ ก็เลยต้องเกี่ยวตั้งแต่เช้าเลยเพื่อน ฝนตกมาทั้งคืนตกหนักมากเลย ก็เลย วันนี้ฟ้ายังครึ้มอยู่
โอ้ย
ถ้ารอให้แดดออกไม่รู้ออกตอนไหนเนาะ
โอ้ย
ก็เลยต้องเกี่ยว
โอ้ยสบายใจเลย
แต่เช้าเลย เพราะว่าควายไม่มีหญ้ากินเนาะวันนี้ เลยต้องลุกมาเกี่ยวแต่เช้า
แต่เช้าค่ะเอง
<laughs> แต่เช้าเลยเนาะ กำลังตื่นมาแต่เช้า คุณป้าอีกหนึ่งคนก็มานั่งชมวิวอยู่นี่ ไม่ได้ช่วยเกี่ยวเลยนั่งชมวิวอยู่ อีกคนหนึ่งขยัน อีกคนหนึ่งยังไม่ขยัน <laughs> อ้าวทำไมเดินไปตัวเปล่า เคียวอยู่นี่นี่นี่ แถวนี้ได้ยินแต่เสียงเครื่องตัดหญ้าเนาะ ชาวบ้านที่นี่ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ต้องตัดหญ้าให้วัวกิน แต่ในสวนตรงนี้จะแคบนิดนึง ก็เลยต้องเกี่ยวใช้เคียวเกี่ยวหญ้า หรือว่าใช้เครื่องตัดหญ้าไม่เป็นหรือเปล่า <laughs> ยกไม่ไหวเนาะ เครื่องตัดหญ้าจะหนัก เอาคุณป้ามองอะไรทางนู้น <laughs> มองคนทำบ้านใหม่บอกทางนู้น โอ้ เป็นบ้านไม้ฝั่งนู้น ไม่ต้องดูหรอก อยากได้บ้านเขามั่งนี่
แต่ป้าไปยึดดูมาลองดู อยาก เลย
คุณป้าไปแอบดูบ้านเขาเห็นเขาทำบ้านใหม่เนาะ
ดูป้าช่วยเรียกเจ้า
หืม
แต่คุณอมตัวเนี้ย
อืม
มัน ยากอะไร
วางหญ้าไว้ตรงนี้ก่อนไม่เหี่ยวหรอกเนาะวันนี้แดดไม่ออก วันนี้ฟ้าครึ้มฝนตกลงมาแล้วนี่ หญ้าจะเปียกแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่เหี่ยวหรอกแต่จะเปียกเนาะ อ๋อนี่ ได้หญ้ามากองไว้ตรงนี้ก่อนเนาะไว้ในร่มตรงนี้กองไว้ในร่มก่อนก็ได้นี่ตรงนี้เนาะ คุณป้าเมื่อกี้ไปแล้วคนหนึ่ง <laughs> เกี่ยวหญ้าตอนเช้าเกี่ยวหญ้าช่วงหน้าฝนก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ บางวันก็ฝนตกเกี่ยวไม่ได้บางวันก็ต้องรอให้ฝนหยุดตกก่อนแต่รอให้แห้งไม่ได้เนาะ แค่ไม่ตกก็พอแล้ว แค่นั่งเกี่ยวไม่เปียกก็พอแล้วเพื่อนแต่รอให้หญ้าแห้งไม่แห้งหรอกเนาะ ช่วงหน้าฝนก็หาเวลาเกี่ยวยากนิดนึง หาแต่เวลาแดดออกไม่ได้หรอกเพื่อนต้องเกี่ยว เลือกเวลาไม่ได้เนาะ แค่ฝนไม่ตกลงมาเปียกคนเกี่ยวก็พอแล้ว <laughs> เลี้ยงวัวเลี้ยงควายช่วงหน้าฝนวัวก็อยู่ในสวน ควายก็อยู่ในสวนเนาะ ในทุ่งนาก็มีแต่นาข้าวเนาะเต็มไปหมด